เออบาน ไหนวะ โอ้ thank you
มีคนลงมีคนลง
แล้ว
อ๋อลูกกระสุนหมด
เฮียมึงอีกแล้ว
ล้าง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 
มาเรานี้ได้ลงที่ นี่
ลงไหนลงไหน
ABC
เพราะมันน่าจะเกิดตรงกลาง
ตรง A B A B C ไม่มันเกิดตรงท่าเรือตรงนี้
แน่เลย เกิดท่าเรือ
เกิด ใช่
โอเคลง A B C ใช่ไหม
ตรง A B C เดี๋ยวค่อยไปตรงนี้ก็ได้
ดิ่งแล้ว พอลงมาเลย
เออบาน
เดินจุด A ได้ปะ
เออเกือบ
แล้วไม่มีเกาะด้วย
เอ้ย
อื้อหือโดนเหรอ
เดี๋ยวอยู่ตรง E กัน
เจอกันที่ E เหรอ
เดี๋ยวไป E มาหัว F ละ
เกิดไหนเกิดไหน
E E
เกิดโอเค
นี่ไง โอ้ยเกือบ E เลยเดี๋ยวไป E เลย
ไป เดี๋ยวอยู่ F ให้
ขอแล้วกัน
ไปไปไปขึ้นเสาเดี๋ยวบินไป ขึ้นเลยเอาไม่ขึ้นวะ
วันนี้ โอเค เฮจะเกิดแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ เฮจะเกิดตรงนี้ มาท่อระบายอากาศตรงนี้ ตรง E3 ข้างๆบนตัวเท เราขอเดิน
ลูกซองไอ้ลูกโม่
โอ้มาจากไหนวะ โอ้ thank you
ลงไหน
เอเอยูเอยูเอ
ตัว เอ็น อันนี้เอ้ยโอเคพี่คุมเอ้ยไปเลยผมไปเนี่ย
เอ้ยมีไม่มีไม่มีดูผิด มีคนลงมีคนลง
แล้ว
อ๋อลูกกระสุนหมด
เฮียมึงอีกแล้ว
หลัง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 
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด
หลัง
กล่องลูกกระสุนไม่ได้เก็บมามีแต่กล่องเกาะ
เหมือนตัวนี้มาฟิชเชอร์ <laughs>
นอนหนึ่งนอนหนึ่ง มีกล่องกระสุนปะวะ
ไม่มีไม่มี
เจอแล้วเจอแล้ว แม่งแอร์ตายลงมา เดี๋ยวบินไปเดี๋ยวบินไป
เออ
จุดไหนจุดไหน
เดี๋ยว เช็คก่อน
มีคนโดดลงน้ำ
มันไม่วงเกิดไหนวะแล้วนี่มาดูละอันนี้มาดูละ
มาร์คเซ่มาร์คเซ่
เอ้ยเกิดตรงนี้ ต้องเกิดตรงมาร์คสาม
F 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 F
อ้าวมาไม่ติด เดี๋ยวบี
บานเลยบานเลย
เอ้ยบีไม่ติด
นอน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 
อ่าเออ
เห็นเปล่าเห็นเปล่าพี่โอม ไม่ทัน อ๋อไม่ใช่พี่โอมไม่หรอใครว่าอยู่กับผมเมื่อกี้
อ๋อบินด้านล่างด้วยวะ
ยึดเลยยึดเลยสักจุดหนึ่ง
ดวงคู่
อะไรอ่ะเอฟเคแม่งเอา ฟันปลาตบสองทีนอนเลย
จุดเกิดละ
เฮ้ยแม่ง
เออ
คานมาคานมาดิคานมาดิ
เย้ย
สองตัว จุดเฮดกันแล้ว
โอ้ F โดนว่ะมันเยอะ
ไม่เยอะจัด
คงย้ายจุด
อืม
จุดดีก็ได้สองตัว หลังคาตัวหนึ่งหลังคาตัวหนึ่ง
เออ
โดนเหมือนกันวะ
อ้าว10 คิวแล้วนะ เฮ้ยโปรบอกว่า
เหลือ4 นาทีคะแนนมันตามเราทันอยู่ในถ้าไม่เยอะเนี่ยอ๋อมันย้ายจุดแล้วไปไหนดี A B C
เดี๋ยวผม F แล้วกันเดี๋ยวผม F แล้วกัน
โอเคเดี๋ยวไป
F กับ E เดี๋ยวพี่
A
F กับ E เลยก็ได้ เดี๋ยวอีกดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ด้านบน
อืม
อืม ลง
มีคนลงมา เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
ไม่รู้วะ โอ้
มีตัวนะ
เออร่วง จีเกิดนั่นโอเค หรือจีกัน
มีคนยึดแล้ว
อาจีโดนได้แล้ว อะไร
หมดปะ
ถ้าเรารู้โซชั่นในการยึดของมันก็รู้เรื่อง
มันมีระเบิดนะตรงหน้าประตูอะระวัง
โอเค แล้วนอกแล้วนอก
เออ
ตาย ไปย้าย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  สัตว์สัตว์สัตว์
อืม ได้ตัวแล้ว
เยอะ เอานี้ ไม่ฉุดสัตว์
AB ปะ AB หน้ามีคนยึด
ใช่ในมีคนยึดมีก็มีคนยึดนอน
ไปไหนดิ
มันเกิดอะไรมา เดี๋ยวไม่
E D F
E ก็ได้ E ก็ได้
โอเค
F นี่มันที่โล่ง ถ้าเล่นมันก็เล่นได้อยู่
E มีคนยึด แล้วเข้าไปแรกเลย ทางเข้าอยู่ไหนวะ
เออโดน อาเข้าอยู่ตรงนี่เลย เขาอยู่ตรงนี้ มา
จุด E อ่ะ ไม่เจอทางเข้าไหนวะ
อืม นี่นี่
เฮ้ยโหโดนหลังเข้าอีก
มาแล้ว โอ้ย ไอสัตว์เปลี่ยนปืนไม่ทัน จีเกิดจีเกิดเดี๋ยวไปจี
จีเกิด ไหนวะจี เจอละเขาวงกต กระโดดมาจีละ มีคนลง
เฮ้ยไปแล้ว
ข้างในตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่ง ซัดเลยซัดเลยมันเป็นลูกสนอยู่
ตาย โอ้
เปิดไปกองก็ น่าจะไม่มีใครมาละ ที่หนึ่ง
มันให้เราย้ายไปสวนสัตว์
จบแล้วเนี่ย
โอเคยึดไหนก็ได้ตอนนี้ยึดไหนก็ได้ตอนนี้ยึดไหนก็ได้ เดี๋ยวขวางอีกกัน
รอเลย
เดี๋ยวไปเล่นอีกัน
คะแนนเรานำแล้ว แบงค์ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวจะต้องหนึ่งว่าทัน เอ้ยมันอ้อม โดนดักโดนดัก เออ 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 มา วิน
ที่หนึ่ง
อ๋อ
11 ศพ
ผม12ศพ
ผม18ศพอีกคนหนึ่ง19ศพ อีกแล้ว
ไม่ได้เก็บ supply เยอะเลยเนี่ย
อืม
แต่ก็ได้ supply งงจัด